ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ สามสิบสองขีดสี่ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พระสุตตันตปิฎก ขุนทกนิกาย อประธานหกวีชนีวรรค หมวดว่าด้วยภัตวีชนี หก สปริวาราสนเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ห้าสิบเจ็ดในพระไตรปิฎก พระสปริวาราสนเถระ ประกาศประวัติในอดีตชาติของตนกล่าวว่า ข้าพเจ้าไปยังสถานที่ทรุดโทรมแห่งหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าประดับด้วยดอกมะลิซ้อน ได้ถวายบิณฑบาตแด่พระพุทธเจ้า พระนามว่าประทุมมุตตระ พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำชั้นเลิศของโลก ทรงเป็นผู้ตรง มีพระหฤทัยตั้งมั่น ประทับนั่งบนอาสนะนั้น แล้วได้ทรงประกาศอานิสงส์บิณฑบาตว่า พืชแม้จะมีประมาณน้อย ที่ชาวนาปลูกลงในนาดี เมฆฝนเป็นอันมากโปรยลงมาอย่างพอเหมาะ ผลย่อมให้ชาวนายินดีได้ ฉันใด บิณฑบาตนี้ก็ฉันนั้น ท่านปลูกแล้วในนาดี ผลจะให้ท่านยินดีในภพที่ท่านเกิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าประทุมมุตตระ ครั้นตรัสดังนี้แล้ว ทรงรับบิณฑบาต บ่ายพระพักตร์เสด็จหลีกไปทางทิศเหนือ ข้าพเจ้าสำรวมในพระปาติโมกข์และในอินทรีย์ห้า หมั่นประกอบวิเวกอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล
เทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรายังรักษาศีลและภาวนา ทั้งโลกาเทียนจะอยู่คู่คัมภีร์
สวัสดีค่ะ